สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2565 นะครับ ทุกๆเดือนผมจะใส่ปุ๋ยให้พุทรา1ครั้งนะครับ ก็จะมาแชร์เพื่อนๆเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยพุทรานะครับ ช่วงนี้เนี่ย ที่เรากำลังปลูกนะครับพุทรากำลังต้องการสร้าง ต้นสร้างใบนะครับ เราก็ควรที่จะ บำรุงปุ๋ยให้นะครับ ให้อาหารมันบ่อยๆนะครับ สูตรที่ เราควรใช้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใช้ 16 8 8 นะครับ หรือว่า 30 8 6 นะครับ 16 16 8 นะครับ 15 15 15 16 16 16 หรือ 18 18 18 ก็ได้นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ของผมให้ 1 เดือน 1 ครั้งนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปใส่ 8 24 24 เลยนะครับ เพราะว่า สูตร 8 24 24 เนี่ยมันจะหยุดยอดนะครับ กดใบให้เล็กนะครับ ยอดไม่ออกนะครับ ดอกพุทราก็จะไม่มีนะครับ ก็ให้เราใช้ปุ๋ยสูตรข้างต้นที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ 1 เดือนผมให้ 1 ครั้งนะครับ ก็สูตรของผมก็คือจะเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำให้โคนต้นพุทราเปียกก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านตรง นะครับ ตรงที่มีน้ำนะครับ ให้ปุ๋ยละลายไปกับน้ำนะครับ ก็อันนี้คือพุทราหิมะขาวนะครับ ของผมต้นสูงท่วมหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ยาวไปนู้นเลยนะครับ ตามไม้ไผ่ปักนู้นนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ100 กว่าต้นได้นะครับ เป็น ใช้วิธีการปลูก พุทราป่าทิ้งไว้ แล้วก็เอา กิ่งพันธุ์ดีมาเสียบเอานะครับ เป็นแปลงที่ทดลองก่อนนะครับ ส่วนด้านนู้นนะครับ ปลูกอีก5 ไร่นะครับ ปลูกตอป่าทิ้งไว้นะครับผม ต้นนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๋ยโดนน้ำก็ละลายนะครับ จะสังเกตเห็นว่าต้นนี้นะครับ มี2กิ่งนะครับ กิ่งนี้ที่ใบแหลมๆเป็นพุทรา50 หรือว่าพุทราเกาหลังเบอร์1นะครับ สำหรับช่วยผสมเกสรนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับเป็น พุทราหิมะขาวนะครับ พุทราหิมะขาวนะครับ ผมก็จะวาง นะครับพุทรา50นะครับ ให้ครบทุกต้นนะครับ1ต้นต่อ1กิ่งนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ วางพุทรา50หรือว่าพุทราเกาหลังเบอร์1ไว้นะครับ นี่ใบดำแหลมกูเพื่อนนี่ อันนี้ก็คือพุทราหิมะขาวนะครับ ใบเขาจะออกกลมๆนะครับ งดงามนะครับยอดกำลังสวยนะครับ ต้นนี้รอดพ้นจาก ดวงกุหลาบ นะครับแล้วก็แมง ที่กินใบนะครับหนอนกินใบนะครับใบก็เลยสวยนะครับไม่มี รอยทะลุนะครับ